โจ๊กเขา
มีใครอยู่บ้างเหลือใครบ้างไหมอ่ะชุบเพื่อน
เขา
พี่แดง
ไปวันละกันลุย
เฮ้ยโทษ
เฮ้ย
มึงทำ
ใครวะไอ้เหี้ยเอาเดินเดินไม่ชุบเดินว่ะ
เร็วครบต้นไอ้เหี้ยมึงทำน้ำเหี้ย
ไปโทษ
ตรงไหนวะมันดูกล่องเนี่ยโอ้โหคือทำไมมันทำแบบแมปมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
ไม่มี RR อยู่ฝั่งซ้าย
โอ้
เห็นภาพหน่อยไม่ได้เลยอ่ะ
โดนตีหัวแตกแน่
ไม้เล่นเล่นหน้าดิ
ทำไมผมไม่ได้เก็บแล้วมันยังเก็บต่ออยู่อ่ะ
ใช่เหรอ
นี่เนี่ยมันเก็บต่อเรื่อยๆเลย
80แล้ว80แล้วเฮ้ยครบ
หรอ
ไม่ได้
ของนายกพี่
80แล้ว
กดอีกทีหนึ่งแล้วก็เอาออกใหม่เพื่อน
80แล้ว80แล้ว
เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลย
มันเข้าออกได้
แต่เข่าน้อยนะเว้ยชนก่อนเลยป่ะเอาเลยเอาดิเอาดิตายแล้วหนึ่งเอาเลย
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาเลยเหรอเราไม่เล่นบนเนินกันแล้วเหรอ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วพี่
ไม่ตาย
ไม่โดนเมื่อกี้
บนเนินบนเนินไว้อามาอามาอามาซ้ายอามาซ้ายอามาซ้าย
อุ้ยโอเค
สันกิ้งนะสันกิ้งเฮ้ยปั๊มหน้ายังวะ
โจ๊กเขา
มีใครอยู่บ้างเหลือใครบ้างไหมอ่ะชุบเพื่อน
เขา
พี่แดนไม่วิ่ง
เขาโจ้ปิดได้ป่ะปิดท้องสุกปิดได้ไหม
ว้าย
ใจเย็น
เรียบร้อย
เหลือท้องสุกอีกคนครับ
โคตรตัวหลุดอ่ะสีขาวรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยรู้มือไอเดนิสเดี๋ยวรอเดนิสมันเลยแม่งพิมพ์อยู่นั่นแหละใน Discord อ่ะรู้มือรู้มือรู้มือเอ้าไปหมดแล้วเหรอยังเหลืออยู่เฮ้ยไม่
หมดเลย
ยังเหลือใครยังเหลือเวอร์เหรอ
ก็ได้พี่กิต
โอ้ย
เดี๋ยวยังเหลืออยู่เหงาจริง
หลังเข้าหลังเข้า
ตายข้างกองระวังเลยระวัง
มาลง
ได้
ไปเอานู่น
มีใคร
นู่น
อุ้ย
ไหนอะ
เซิร์ฟเวอร์ตัวความหวัง
มันดูบางจัง
เฮ้ยยังมีจิมินอยู่ในจิมินไม่ชุบละอีเวน
มานี่มานี่
โอเคครบของเราครบแล้ว
แข็งอะ
แข็งอยู่นี่
นู่นไปเล่น
นี่ไงเยสจิมินไม่ฟรีนะคะพี่บัวรี่
ไปนัวเร็วไปนัว
หนึ่งหนึ่งคิดสไว้ค่ะ
หายละ
ใช่ครับ
มาดึงตรงพี่ได้ถ้าอุ้มไม่ได้มาดึงตรงพี่ได้
แตกเฮียเอาจัดเอาจัด แล้วภาพผมแม่งดูได้แค่นิดเดียวไอจีมินแม่งเล่นแบบฝืนสัตว์ดูดิ มันจะไปฝืนทำไมวะตรงนั้นนะ
พี่บูเพื่อนหมดแล้วพี่
เฮ้ยชุบโจอยู่นี่
เพื่อนหมดแล้วอ่ะน้อง
หมดแล้วหมดแล้วชุบชุบ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ชุบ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 
ชุบชุบได้ครับได้
ไม่น้ำแข็งกับเชลซีไม่ได้มันกล่อง
มานี่สิมาเล่นนี่ดี
เออพุ่ง ยังมีอยู่ยังมีอยู่ยังมีอยู่ต้องมาชุบเดี๋ยวต้องมาชุบต้องมาชุบ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงสีดำอยู่นี่
กูฟรีปะเนี่ย
โจโคพี่โจเขาก่อนพี่
โอเคโอเค
โจอยู่นี่พี่
เล่นแยกอะไร
ชุบเลยชุบเลย
รั้วเลยพี่มุดรั้วเลยเออ
ผมตายอยู่ตรงนู้นอย่างนาน
ใจเย็นๆดิ
ชุบต่อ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 เพื่อน
ระวังโดนระวังมีด
ถ้าอยู่ตรงนี้โดนด้วยเหรอ
เจสันกูมา
ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนปิดไป
แล้วลานฝากชุบนะครับแล้วลานชุบ แล้วลานชุบแล้วก็ชุบแล้ว
ชุบต่อชุบต่อรีไฟที่ทองสุก
ชุบต่อชุบต่อรีต่อ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยโอ้โห
ขอพี่โจหน่อยขอพี่โจหน่อยใครว่างขอพี่โจหน่อย
ลงหมดเราลงหมดเราลงหมดเราลงหมด
เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเขาไม่เห็น
ครบฉันด้วยครบฉันด้วย
เอ้าแล้วใครชุบเนี่ย
สวยพี่แบ๊ก
ไม่เกิดหรอวะ
สวยกันกันบูหน่อยกันบูหน่อย
พี่คีดเล่นก่อน
เนี่ยตายนะ
เรามาน้อยแต่เรามาไหม
เฮ้ยไอจีมินครบกูก่อน
ครบได้ครบได้ครบได้ครบให้ครบให้ครบให้
ป๊อปทำไมเรามีแค่นี้อ่ะ
มึงครบกูจริงไหมเนี่ยครบกูชัวร์ๆนะเสร็จแล้ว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 
ผมไม่ขึ้นผมไม่ขึ้นผมไม่ขึ้น
เฮียโดนหลังตาย
เอาไม่ชุบอยู่ชุบอยู่
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวชุบ
ชุบไปชุบไปชุบไป
มีเยอะมีเยอะชุบไปเลย
ครบให้ชุบไป
เอดีมีเป็นล้านเอดีมีเป็นล้าน
ไอ้ยังไม่เกิดนี่ใครเนี่ย
ไอ้เฮียเอดีผมหมดเอดีผมหมดเอดีผมหมด
รีให้หมดดิทองสุกรีกันให้หมดดิ
หมดยังหมดยังรีหมดยัง
รีอยู่รีบูอยู่รีบูอยู่
ก่อนค่อยเล่นรีกันให้หมดก่อนค่อยเล่น
ปีตัวชุบเอจีมินปีตัวชุบ
เอดีเอดีพี่เอาเอดี
หลังมา
กูไม่มีแล้วกูหมดเอดีกูหมด
รอเพื่อนรอเพื่อนรอเพื่อนมาเยอะ
รวมกันก่อนดิเล่นรวมกันดิ เล่นรวมกัน
โจเย็นโจเย็นโจเย็น พี่จะสั่นนอนอยู่ตรงนู้นเห็นปะ
เดี๋ยวเขาเรียก
เข้าพี่
ไหนเจสันอยู่ไหนอะ
ลุงก่อนลุงก่อนเนี่ย
พี่ไม่มีเอดีอะ ไม่พี่ เอ้ยเราเคลียร์ไอ้ที่เสื้อเขียวนี่ก่อนดิเราเคลียร์เสื้อเขียวนี่ก่อน บูผม
เล่นไปเล่นไปสวย
ชุบอยู่
เพื่อน
เฮ้ยไปเอาเพื่อนมาชุบก่อนนะไอ้
จิมินหน้าหลัง
พี่เจสันโคผม
เฮ้ยชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วนี่ชุบแล้วนี่
เรียกกูชุบจนเอดีหมดอ่ะ7-8 อันน่ะ
เอดีพี่หมดแล้วเหมือนกัน
ต้องไปเทรดเพื่อนว่ะ
เอาไปเล่นกับไปเล่นหน่อยพี่
ไปเลยไปเลยไปเลยผมวิ่งแล้วผมวิ่งแล้วไปได้เลย เหนือน้องเกิด
ช่วยหน่อย
ขึ้นไปขึ้นไป
ข้างหลังอีก
เฮ้ยพี่ไม่มี AED ว่ะ
ดูเพื่อนหน่อย
เอา คือว่าผมชุบแล้วพี่เล่นไป
เป็นคนแยกเลยเราอ่ะ
ดูสิ
อะไรกันก็ไม่รู้
อยู่ไหน
ตายตาย
ขอโทษจุ๊บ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 
ยืนดิยืนดิ
<laughs>
อี
กวีเขามีแอบไปชุบคนนึงอ่ะ
นี่มาตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย
เกิดเกิดเอา
เฮ้ยขอทีละคนได้ไหมขอทีละคนได้ไหม
ไม่ได้
ทีละคน
ไม่ได้
ทีละคน
อ่ะใช่เหรอหมดยัง
มาดิมาดิมาดิกูเองกูเอง
อ่ะบูก่อนแล้วบูก่อน
ทองสุกชุบทองสุกชุบชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยอุ้มไปชุบในพุ่มหน่อยอุ้มไปชุบในพุ่มหน่อย อุ้มไปชุบหน่อย
เฮ้ยเอเวอร์ได้เหรอ
เฮ้ยกดผิดเอเวอร์กดผิดเหรอ
กดผิดกดผิด
กดผิดโอ้ยเวอร์เอ้ยเสียดายดีน้องเสียดาย
จำได้แล้วว่ามันได้
เขาจิ้มเลยให้เขาจิ้มเลย
พี่ได้ยินเสียงผมป่ะไม่เคยได้ยินเสียงผมป่ะ
ได้ยินครับน้อง
แค่แม่งหู
เอา
คอดับ
ชุบชุบผิด
เอ้ยอย่าพึ่ง
เอ้ยพึ่ง
ให้เขารีก่อนให้เขารีก่อน
ชุบผิดชุบผิด
ขอหนึ่งขอหนึ่งจีมินขอหนึ่งหนึ่ง
เขาหนึ่งหนึ่งจีมิน
โอเคโอเค
เฮ้ยบอกว่า1-1โอ้โห
จีมินโคตรเกรียนเลยเฮีย
หิวเล่นจัดหิวเล่นจัดอันนี้หิวเล่น
พี่พาราไปเปิดแม่งเลยนะพี่พาราไปเปิดไอ้เฮียจีมินเลยนะไม่ช่วยด้วย
บอกกูบอกให้บูทกูเขาไปกดบูทลมแล้วเป็นท่าบาทอะไรก็ไม่รู้เว้ยเว้ย
ผมให้1 ต่อ 20เลยจีมิน
คนจัดจากโลเส้นโอ้โห เดี๋ยวมือบางเลย แบบเพียงน่าจะเดือดจริงๆครับ มากันเยอะเลย
พูด้วยโอ้โห
อะไรพี่
ขิงหมีเออใช่ปะล่ะ
ไม่พี่พารากับนี่เออจิมินไง
อ๋อ
จีมินช็อตนี้แหละ
ซาโจไม่ไหวซาโจไม่ไหว
จิมินเอจิมินตายมึงตาย
เออถ้าแพ้นี่จบเลยนะ
ไม่ต้องลำเพื่อน ไม่ต้องลำเล่นที่เนี่ย เล่นไปเลยไม่ต้องลำ เล่นท่าพอเพื่อน
และจิมินเอา AD มาสอง
ไม่ได้โกพี่
พี่ผมชุบไป7อ่ะ
มันไม่ได้เอามาเลยเว้ยมันแบ่งจากพี่ไปเนี่ยแหละ
พี่อ่ะผมชุบไป7อ่ะ
ตามไปเก็บ
พี่เหลือ3 อันนะเอง
ตรงนี้มีด้วยเหรอ จีมินถ้าแพ้ออกจากตระกูลโจ